ทำขาตั้ง guitar ง่ายๆด้วยตัวเองงาน Diy จากไม้พาเลทนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยครับผม เริ่มแรกนะครับเราก็เขียนแบบออกมาแล้วก็วัดขนาดนะครับผมให้ได้นะครับตามสัดส่วนนะครับคานข้างบนจะอยู่ที่สามนิ้วนะครับ สามจุดห้า นะครับผมก็วัดตามขนาดเลยครับผมตามในภาพนะครับอ่าก็หยุดดูเอานะครับผมตัวอย่างนะครับ ผมก็จะไม่ได้ค่อยถ่ายละเอียดมากนะครับเป็นการถ่ายให้ดูตัวอย่างนะครับ หรือว่าแนวทางการทำแล้วก็คานข้างๆนะครับ คานที่จะยกนะครับ ก็ตามในคลิปเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็วัดตามขนาดที่ได้สัดส่วนที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ เราอยากได้เล็กอยากได้น้อยก็วัดเอานะครับ แล้วแต่ใครจะเอาตามขนาดของผมก็ได้หมดนะครับผม หลังจากนั้นก็ตัดนะครับนำไม้นะครับพาเลท เราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะเสร็จนะครับ ค่อยๆทำนะครับขั้นตอนนี้นะครับ ใครที่ แนะนำนะครับให้ใส่ถุงมือด้วยนะครับ ในคลิปอาจจะมีการไม่ได้ใส่ถุงมือเพราะว่าผมรีบทำนะครับ รีบทำเพราะว่าฝนก็มานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อวัดขนาดได้ที่แล้วนะครับ เราก็นำมา ทำความสะอาดหน้าไม้กันนะครับ แล้วก็ลบเหลี่ยมมุมนะครับของไม้นะครับ ลบความคมแล้วก็ พวกเส้น น้ำของไม้ต่างๆนะครับ ออกให้หมดนะครับผมทำความสะอาด ขั้นตอนนี้ผมจะใช้นะครับกระดาษทรายเบอร์แปดสิบไล่ระดับนะครับแปดสิบ หกสิบ สี่สิบนะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความชอบถ้าอยากให้เนียนก็ไล่ระดับลงมา ต่ำๆนะครับผมเริ่มจากใบ ที่มีความละเอียด หยาบๆก่อนนะครับ ผมจะเริ่มจากเบอร์แปดสิบแล้วก็โลหกสิบแล้วก็สี่สิบนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยเลยครับผมทำไปเรื่อยแล้วก็ลบคมของเหลี่ยม ไม้ของเรานะครับ ก็แล้วแต่นะครับถ้าใครไม่มี ลูกหนูก็ใช้มือก็ได้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วครับผม หลังจากนั้นนะครับก็เตรียมไปเจาะรู เพื่อจะทำฐานกันนะครับ ก็เตรียมไม้นะครับ ไม้เห็นไหมครับ ถ้าเราทำความสะอาดไม้ไม้ก็จะมีสีสันที่สวยงามนะครับ ลงแลกเกอร์
เสร็จแล้วเราก็จะมาเจาะวัดขนาดของที่เราจะเจาะรูทำฐานนะครับ เห็นไหมครับ ในตัวอย่างในภาพนะครับ ผมเจาะรูเพื่อใส่น็อตนะครับ อ่าก็ใช้สว่านในการเจาะนะครับ ผมลงไปสองไม้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำ mark ตัวข้างล่างแล้วก็เจาะเพิ่มเติมนะครับ เป็นฐานล่างนะครับ ผมฐานล่างสอง สองแท่งนะครับ อ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ในรูปนะครับ ผมเห็นไหมครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เจาะน็อตยึดน็อตสกรูนะครับผมสองตัว อ่าใส่ด้านหน้านะครับตามตัวอย่างในภาพนะครับผมตามที่ผมวงกลมไว้ให้นะครับแล้วก็ยึดด้วย เพื่อความอ่ามั่นคงแล้วก็ใส่กาวร้อนไปด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผม อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้สามารถพับเก็บได้นะครับมาพับเก็บได้ อ่าเห็นไหมครับผมหน้าตาก็เป็นประมาณนี้พับเก็บได้พกพาได้สะดวกสบายเลยนะครับอ่าน็อตข้างหลังก็เห็นไหมครับน็อตข้างหลัง ผมใส่คานเพิ่มนะครับตัวนี้เพราะว่าผมมีอ่า guitar ขนาดเล็กแล้วก็มีพินนะครับเราก็สามารถตกแต่งออกแบบได้ตามความต้องการอันนี้ผมมาเป็นตัวอย่างให้นะครับ สำหรับคนที่สนใจกำลังอยากทำอ่าเห็นไหมครับฐานล่างจะเป็นตัวขัดกับคาน อ่าตามตัวอย่างนะครับเราก็วัดขนาดความเอียงของเราว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็วัดได้นะครับตามความชอบแต่ว่าถ้าเอียงมากมันก็อาจจะล้มนะครับ อ่าก็เอาให้พอดีพอดีนะครับผมอ่าก็ตัวอย่างของผมนะครับตอนนี้ก็คือยังไม่ใส่ที่คั่นนะครับที่คั่นบนข้างบนนะครับระหว่างคออ่าบนแถวแถวคอ guitar นะครับ อ่าเพื่อไม่ให้มันเลื่อนนะครับมันเลื่อนไปหากันนะครับนี่ครับตามตัวอย่างที่ผมก็จะใส่แล้วก็ลงแลกเกอร์ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยสวยงามครับไม่ต้องลงทุนเยอะผมซื้อไม้มาในราคาห้าร้อยกว่าบาทนะครับก็เหลือใช้อีกเยอะเลยนะครับผมเป็นมัดนะครับ อ่าเราใช้แค่ สองสาม อ่าสองสามแท่งประมาณนี้ครับประมาณนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับผมสวยงามไหมครับใครชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ